โดยเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยฮะน่าน่าสนใจมากเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นนักประดิษฐ์
ค่ะ
boutique hotel ตัวฉกาจ
อืม
นะครับมีตัวอย่าง boutique hotel แปลกๆมากมายในเมืองไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพน่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
นะฮะ เอ่อยกตัวอย่างนะอย่างเช่นอย่างฝรั่งเนี่ยอาจจะเน้นดีไซน์เป็นธีมใช่ไหม
ค่ะ
แต่อย่างของเราเนี่ยสามารถดึงความเป็น ท้องถิ่นความเป็นวัฒนธรรม
อืม
บางที่เนี่ยไม่หรูแต่มีความเก๋และขายราคาแพงเท่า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 ของหรูนะฮะ
ค่ะ
เอ่อยกตัวอย่างเช่นลอยละล่องนะฮะที่
อืม
ใช้ถ่ายทำรถไฟฟ้ามาหานะเธอ ลอยละล่องเนี่ยอยู่
ที่เขานอน เอ่อ ที่เอ่อติดริมน้ำปะคะ
ริมแม่น้ำใช่
ริมแม่น้ำ
ใช่ฮะ
ค่ะ เอานึกออกนึกออก
นะลอยละล่องเนี่ยปัจจุบันก็เป็นโรงแรม ดังนะพอสมควรมีเจ็ดห้องแล้วก็ขายอยู่ที่สามสี่พัน
ค่ะ โอ้โห
นะครับ
ไม่น้อยนะอาจารย์สามสี่พันนี่มัน
<laughs>
ค่ะ โอ้โห
ใช่ได้ราคาดีเลยครับ
พอๆกับเชน
ฮะแล้วก็ที่ตั้งเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าเป็นเรื่องน่าสนใจว่าโรงแรมที่ประสบความสำเร็จหลายๆแห่งเนี่ยอยู่ในทำเลที่ไม่ได้เรียกว่าทำเลทองเลย
อืม
อยู่ในในตรอกซอกซอยอย่างลอยละล่องเนี่ยฮะอยู่ตรง เอ่อหลังวัดปทุมคงคา ถ้าเดินเข้าเนี่ยเรียกว่าเดินผ่านชุมชน
ค่ะ
ชุมชนของเราเนี่ยเราอาจจะนึกถึงแบบแน่นๆมีสะพานมีอะไรหน่อยประมาณนั้นเลยฮะแต่พอเข้าไปก็พบโรงแรมที่สวยงาม
แน่นๆ <laughs> อืม
นะฮะก็เป็นเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจหรืออย่างเช่นเอ่อ
ค่ะ
บ้านบ้านเตปานะฮะบ้านเตปาก็เป็นบ้านเก่าอายุแปดสิบปี
ค่ะ
ก็ เอ่อเป็นเป็นที่ใช้ถ่ายถ่ายทำละครที่ใหม่กับกระโดมนะเล่นด้วยกันนะฮะเรื่องวิมานอะไรสักอย่างทางช่องเจ็ด
อืม ค่ะ
ก็เป็นบ้านที่เอาบรรยากาศบ้านเก่าเวลาเข้าไปก็มีเสียงเดินอิทเอสอาร์อะไรเงี้ยก็มีเสน่ห์แบบบ้านเก่า นะดังนั้นตรงนี้ผมว่าน่าสนใจตรงที่ว่า มันทำให้ ในในแง่เศรษฐกิจเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยสามารถเปลี่ยนสินทรัพย์หรืออะไรที่ไม่ได้ถูกใช้งานนะมามาให้เกิดมูลค่าได้
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องลงทุนจนเยอะจนเกินไปนะโดยที่
อืม
เอ่อ เหมือนเหมือนกับว่า เอส เอ็ม อี รายย่อยนะฮะสามารถมีธุรกิจของตนเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพวกเชนโรงแรมใหญ่
ค่ะ แต่ว่าในเรื่องของระบบการความเป๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรความสะอาดอะไรต่างๆอันนั้นยังต้องอันนั้น
ๆต้องต้องคงไว้แน่นอน
ต้องคงไว้อันนั้นน้อยไม่ได้เลยเด็ดขาดถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ในเรื่องของความสะดวกสบายการใช้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi อันนั้นน่าจะเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าจะเป็นประเด็นด้วยสำคัญ
อ่าใช่ฮะทุกห้องยังมีหมดทีวีตู้เย็นแอร์ Wi-Fi ต้องมีหมด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือลักษณะของมาตรฐานในเรื่องของคุณภาพเนี่ยไม่ได้น้อยกว่า
ใช่ครับใช่
โรงแรมเชนทั่วไปแต่ว่าเราสร้างความต่างด้วยดีไซน์แล้วก็การออกแบบที่มีที่มีจุดเด่นนั่นเอง
ใช่ครับ
ค่ะโอ้อันนี้น่าสนใจอาจารย์มองทิศทางมีจำได้มีข้อมูลหนึ่งที่เคยทำเคยเคยปะมีข้อมูลผ่านตาเขาบอกว่าในในแนวโน้มของการท่องเที่ยวอะค่ะอาจารย์จากที่เราเคยบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะมีมาเป็นทัวร์เป็นกรุ๊ปใหญ่ๆใช่ไหมพอมาเป็นทัวร์ปุ๊บเนี่ยการที่จะเข้ามาสู่ พื้นที่แบบ boutique hotel ก็น้อยนะเพราะว่าเขามาทีกลุ่มเบ้อเร่อเลยแต่เขาบอกว่าแนวโน้มตรงนี้จะน้อยลงแล้วสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นคือว่าการมาเที่ยวแบบด้วยตัวเองอะค่ะประเภท
อืม
backpack หรือมาเองไม่ได้มาเป็นกรุ๊ปทัวร์อันนี้น่าจะเป็นโอกาสของธุรกิจใน boutique hotel ได้ด้วยเหมือนกันและกลุ่มพวกนี้ก็เป็นกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มในแวดวงยุโรปเองนะคะก็มาแนวทางนี้เนี่ยเขาเป็นแนวนี้มานานละไอ้ที่สำคัญที่เขากำลังพูดถึงในกลุ่มนักท่องเที่ยวอาเซียนเนี่ยแหละค่ะที่เมื่อก่อนไปเนี่ยไปเป็นแก๊งแล้วก็เอาถือธงเดินนำ
อืมอืม อืมครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็บอกเออแบบนี้มันก็จะเริ่มน้อยลงก็มีทิศทางที่จะน้อยลงแต่มาเองเนี่ยจะมากขึ้นแล้วก็มาเสาะหาในความเป็นเอ่อ unique หรือความเป็นส่วนตัวแบบนี้มากขึ้นก็น่าจะเป็นทิศทางที่ดีที่สำคัญของธุรกิจนี้นะคะอาจารย์
อืม จริงครับอาจารย์ ใช่ครับอย่างอย่างช่วงสองปีหลังเนี่ยอย่างอย่างเอ่อ ของผมเองเนี่ยเราพบว่ามีนักท่องเที่ยวจากเอเชียด้วยกันเนี่ยเยอะขึ้น
เหรอคะ
อย่างอินโดใช่ไหมที่พอการเมืองเขาดีใช่ไหมคนมีกำลังซื้อเนี่ยมา
อ่า โอ้รายได้ก็เยอะขึ้นเยอะเลย
มาเยอะเลยฮะ
ค่ะ
มามาเป็นกลุ่มใหม่ๆอย่างเช่นเอ่อกลุ่มผู้หญิงล้วน
อืม
กลุ่มกลุ่มเด็กมัธยม
ใช่ค่ะโอ้เด็กมัธยมก็มาเที่ยวได้แล้วใช่ไหมคะ
มีมีมาตลอด ใช่ครับฮิ้ว backpack มาเองเลย
ใช่เมื่อก่อนที่จะเห็นเยอะอย่างเช่นเด็กมัธยมญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะมาเป็นแก๊งใช่ไหมคะ
ต้องญี่ปุ่นฮะแต่ก่อน ครับ เดี๋ยวนี้ก็มีเอ่อมาเลอินโดพวกนี้มามากันเองเยอะ
อืมอืม
นะฮะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวโน้มแล้วก็ทิศทางที่ดีอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่อาจารย์ได้มีโครงการณตอนนี้ที่น่าสนใจด้วยที่อาจารย์ได้คือหลายคนอาจจะเคยผ่านตาตามสื่อต่างๆนะคะพอเมื่อกี้ได้พอได้เจออาจารย์รู้สึกดีใจตื่นเต้นดีดเป็นพิเศษนั่นคือว่าในโครงการอบรมที่บอกว่าเปลี่ยนบ้านเก่าให้เป็นเอ่อเปลี่ยนบ้านเก่าเป็น
ใช่ครับ
boutique hotel แล้วมีเลขสี่ด้วยนี่แปลว่าจัดมาเป็น
ครั้งที่สี่
episode ที่สี่แล้วใช่ไหมไม่ใช่
ใช่ครับ
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าอาจารย์มีแนวคิดอย่างไรแล้วก็อาจารย์มองเห็นโอกาส ของการอบรมนี้ได้ยังไงบ้างหรือประโยชน์ที่จะได้รับจากการอบรมครั้งนี้นะคะ
คือจากจากประสบการณ์ที่เราทำโรงแรมนะฮะเองมาสี่ปีนะฮะแล้วเราก็มี มีการรวมกลุ่มหลวมๆในในในกลุ่มผู้ที่ประกอบการโรงแรมขนาดเล็กด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะเราก็เห็นว่าในใน ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยในในย่านนั้นนะมีมันมีโรงแรมถูก convert จากบ้านเก่าหรืออาคารเก่าเป็นโรงแรมเยอะมาก
ค่ะ
นะครับแต่บางแห่งก็ทำได้เรียกว่าประสบความสำเร็จบางแห่งก็ไม่ นะครับบางแห่งก็มีการดีไซน์ที่สวยบางแห่งก็ทุบตึกเก่าทิ้งหรือแล้วก็สร้างตึกใหม่ที่มันไม่มีมูลค่าอะไร
อื ม อืม
นะครับเราก็เห็นเลยมีความเห็นว่าเออเราน่าจะ เอ่อให้ความรู้นะฮะสำหรับผู้ที่อยากจะมา ประกอบการโรงแรมขนาดเล็กด้วยด้วยตนเองนะครับว่า
ค่ะ
จะทำยังไงให้โรงแรมเนี่ยมีทั้งในแง่มุมของความคิดสร้างสรรค์มีเอกลักษณ์ นะครับทำกำไรได้ในแต่ในขณะเดียวกันก็มีความยั่งยืนให้กับสังคม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเรามองในแง่ ภาพรวมเนี่ยผมผมบอกได้เลยว่าไอ้ ไอเอ่ออาชีพประกอบโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยเป็นหนึ่งในอาชีพที่สมควรส่งเสริม
อืม
เพราะว่ามันเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ตัวจริง
ใช่เลยค่ะ
นะครับอ่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะ
ค่ะ
ดีไซน์มีเอกลักษณ์คุณต้องมีนะฮะ ข้อที่สองคุณต้องทำกำไรแน่นอนประกอบธุรกิจต้องรวยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ข้อที่สามเรื่องความยั่งยืน เมื่อคุณมาทำโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยคุณต้องอนุรักษ์ไปโดยอัตโนมัติไม่ว่าคุณจะชอบหรือเกลียด
ค่ะ
อนุรักษ์บ้านเก่าอนุรักษ์ธรรมชาตินะฮะเพื่อให้เป็นทั้งจุดขายและก็เป็นการลด operation cost
อืม
คุณต้องอนุรักษ์กระทั่งความสัมพันธ์กับคนในชุมชนรอบๆนะฮะ
อืม
ผมยกตัวอย่างเช่นสมมติโรงแรม เราสวยมากเลยนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเราเป็นที่เกลียดชังของเพื่อนบ้านเงี้ยเขาตั้งวงกินเหล้าแซวฝรั่งแค่นี้เราก็ไปไม่รอดแล้ว
ใช่ใช่
และอีกอย่างที่สำคัญนะคือโรงแรมขนาดเล็กเนี่ย จะเป็นตัวแม่เหล็กที่กระจายรายได้ให้ชุมชนรอบๆได้เป็นอย่างดี
อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร
ค่ะ
นะครับโรงแรมขนาดเล็กหลายแห่งเนี่ยเนื่องจากขนาดเล็กก็จะใช้พื้นที่รอบๆเนี่ยให้ให้ขายอาหารชาวบ้านขายอาหารแล้วมาพักที่โรงแรม
อืม
การขายอาหารการซักผ้าตุ๊กตุ๊กนะดังนั้นจะเห็นว่ามันจะเป็นตัวกระจายรายได้ที่ดีมาก
ค่ะ ในชุมชนในพื้นที่นั้นๆ
ใช่ครับ
ซึ่งไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแต่เราสามารถสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวได้
ใช่ครับอย่างอย่างอย่างที่ยกตัวอย่างไปแล้วเนี่ยอย่างเช่นเอ่อ
ค่ะ
หลายแห่งเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่เอ๊ะดูเหมือนไม่น่าจะไปเปิดโรงแรม แต่ก็ไปเปิดก็คือเป็นการเปิดพัฒนาพื้นที่ใหม่ๆไปไปด้วยในตนเอง
ค่ะ
นะครับคือคืออย่านึกว่าเออเราทำโรงแรมเล็กเนี่ยโอ้โห ต้องมีทำเลทองแบบคนทั้งโลกมองเห็นโอ้โหรถเมล์ก็มองเห็นรถรถยนต์ก็จอดได้
<laughs> บี ที เอส ก็ต้องพาดผ่าน
ต้องทุกอย่างจริงจริงจริงไม่ใช่เลยครับโรงแรมที่ประประสบความสำเร็จหลายแห่งเนี่ย
ค่ะ
อยู่ในมุมที่เออไม่มีใครมองเห็น
อืม
อยู่ในตรอกของตรอกอยู่ในซอยไกลๆแต่ว่า พอทำแล้วมีจุดขายที่ดีนะมี service ที่ดีมีราคาที่ดึงดูด
ค่ะ
ก็ทำให้ประสบความสำเร็จได้
ได้ด้วยเหมือนกันโอ้อันนั้นต้องต้องต้องเป็นแนวทางที่คิดว่าหลายคนคงจะสนใจ แต่ถามก่อนว่าโครงการที่อาจารย์ว่านี้ที่บอกเปลี่ยนบ้านเก่าเป็น boutique hotel ต้องมีบ้านเก่าอยู่แล้วเท่านั้นหรือเปล่าคะ หรือควรจะต้องมี
คือถ้าเราเรามีอาคารเก่าโครงสร้างเก่าเราก็เป็นการลด cost ไป
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในในใน workshop เนี้ยเราจะเห็นโมเดลที่บางแห่งก็เป็นการเช่าที่แล้วประสบความสำเร็จก็มีเหมือนกัน
อ๋อก็คือมา develop มาสร้างมูลค่ากับพื้นที่ได้เหมือนกัน
มี ใช่ครับเช่าที่ก็มีทั้งเช่าเอ่อที่เอกชนบ้างเช่าที่เอ่อ
อืม
สำนักงานทรัพย์สินบ้างก็มีหลายโมเดล
ค่ะ
นะดังนั้นใน workshop เนี่ยเรา เราเราเนี่ยเราจะแบ่งเป็นเป็นสองวันนะฮะ วันแรกเนี่ยเราจะพาไปดูโรงแรมที่เรียกว่าที่ดีที่สุด นะฮะ
ค่ะ
สิบแห่งในเกาะรัตนโกสินทร์
อืม
นะฮะแล้วก็เราก็พยายามเลือกตัวอย่างที่ที่ค่อนข้างจะมีความหลากหลาย
ค่ะมีอะไรบ้างนะคะอาจารย์
นะฮะ นะอย่างเช่นวังจักรพงศ์นะครับ
ค่ะอันนี้ดิฉันเคยไปที่อยู่ใกล้ๆกับสยามมิวเซียม
ใช่ครับอยู่ตรงกันข้าม
ค่ะ
วังจักรพงศ์นี้ก็เป็นวังของพระราชนัดดาของรัชกาลที่ห้า นะฮะถ้าเกิดว่าบางท่านได้ไปก็อาจจะได้เจอคุณฮิวโก้เดินไปเดินมาบ้าง
โอ้ <laughs> อันนี้ไปด้วยขอไปถ้างั้นขอไปเลย
แต่นานๆทีนะแต่แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราจัดเนี่ย
<laughs> แล้วคะ
คือเราไปชมวังจักรพงศ์ทุกครั้งแล้วมีอยู่มีอยู่ครั้งสองครั้งที่เราเราเห็นคุณฮิวโก้เดินอยู่
อ่า โอ้โหเอ๊ะอาจจะเป็นจุดขายหนึ่ง
ครับครับ
นอกจากอาหารอร่อยแล้ววิวดีแล้วดิฉันจำได้ดิฉันมีโอกาสได้ไปทานอาหารที่นู่นค่ะ
ใช่ครับวังจักรพงศ์นี่ก็ ปรับปรุงมาเป็นโรงแรมประมาณสิบห้อง
ค่ะ
มีเรือนไทยแล้วก็มีส่วนที่เป็นโรงแรมนะฮะ
อืม
แล้วก็มีลอยละล่องอันนี้น่าสนใจเพราะว่าใช้ถ่ายหนังแล้วจะเห็น
ค่ะ
สภาพว่าเออเฮ้ย ถ้าถ้าคุณมี property ที่มันอยู่ในซอกในซอยเนี่ย แล้วเกิดการเดินเข้านี่ก็ผ่านชุมชนแต่แต่สามารถ
อืม
convert ให้มันมีมูลค่าขายได้ยังไง
ค่ะ
นะมี Old Bangkok Inn ซึ่งปรับปรุงมาจากตึกแถวเก่าตรงถนนพระสุเมรุ
อืมอันนี้เห็นอยู่บ่อย
นะอันนี้ก็เป็นโรงแรมชื่อดังเพราะว่าเป็นเรียกว่าบุกเบิกโรงแรมบูติกในแถวแถวสนามหลวง
ๆค่ะ ในในย่านนั้นค่ะ
ครับแล้วก็ หลักขายได้ราคาแพงที่สุดตอนนี้ หกพัน กว่า
ฟังแล้วน่ากลัวมาก
นะฮะแต่ละแห่งนี้ก็
<laughs> ดีมากเลย
น่าสนใจครับคือคือนอกจากเรื่อง location เนี่ยเจ้าของแต่ละแห่งก็มี background ที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
ก็ก็ทำให้ทำ product โรงแรมเนี่ย ต่างกัน นะบ้านดินสอ อันนี้อันนี้ดังมากเพราะว่า
อืม
หลายสำนักเนี่ยโหวตให้เป็น best hostel of the world
อืม
นะฮะหลายปีต่อกันด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นการปรับปรุงบ้านอายุ แปดสิบ ปีนะมาเป็นโฮสเทลซึ่งราคาไม่แพงนะฮะยุทธศาสตร์ของบ้านดินสอก็น่าสนใจคือ ราคาไม่แพงแต่ว่าเต็มตลอด
อ
ราคาเขาอืยู่แค่เจ็ด
ม
แปดร้อย เก้าร้อย เต็มตลอดนะฮะ
โอ้
แล้วก็เป็นบ้านไม้ที่
อุ้ยสวยด้วยอีกต่างหาก
ที่ที่ปรับปรุงได้สวยงามมากนะเพราะว่า
ค่ะ <coughs>
พี่แหม่มเนี่ยพี่พุทธิมาอัครธิวัฒน์เนี่ยเธอเป็นผู้รับเหมาที่ที่มีชื่อเสียงพอสมควร
ค่ะ
ก็เลยปรับปรุงบ้านได้สวยงามมาก
บ้านดินสอนี่อยู่แถวไหนคะอาจารย์อยู่แถวถนนดินสอหรือเปล่าอันนี้เดาๆอ๋อใช่ด้วยเหรอคะอ๋อ
อยู่ถนนดินสอเลยครับอยู่ในตรอก ตรอกของถนนดินสอนะฮะ
ค่ะสวยด้วยนะคะ
ในในตรอกของตรอกใช่ก็จะเห็นอีกตัวอย่างว่าเอ้ยโอ้โหอยู่ในตรอกซึ่ง ถ้าเราไปเห็นวันแรกที่บ้านเนี่ยเป็นซากเราเชื่อว่าจะไม่มีใครอยากทำโรงแรมเลย
ค่ะ
แต่พี่แหม่มก็สามารถทำจนดังมากๆนะฮะ มีเฟื่องเฟื่องนครบาลโคนี่ซึ่งเป็นโรงแรมที่ renovate มาจากโรงเรียนเก่า
ค่ะ
นะมีห้องประมาณสามสิบกว่าห้อง
อืม
นะมีฟอร์ดวิวซึ่งเป็น เกสต์เฮาส์ที่ที่เต็มตลอดก็ renovate มาจากโรงแรมเก่าเหมือนกัน
ค่ะ
นะพระนครนอนเล่นอันนี้ก็มีชื่อเสียงหลายๆท่านคงรู้จัก ก็มาจากโรงแรมเก่าอยู่ตรงซอยเทเวศหนึ่ง
อืม
นะพระนครนอนเล่นเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่า ประมาณปีสองปีก่อนนะครับได้รับการโหวตโดย นักท่องเที่ยวในเว็บ TripAdvisor ให้เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะอาจารย์ในในกรุงเทพครับขอโทษครับ
โอ้โห ในกรุงเทพเลยเหรอคะ
ชนะเอ่อ Oriental ชนะ Hyatt ชนะ เอทีนีคอนราดชนะทุกอย่าง
อ๋อ เอ้ยมันต้องมีดี
ต้องมีดีครับคือ
ต้องมีดีอย่างมากอันนี้ต้องแบบในบริเรื่องบริการต้องไม่น้อยกว่าใครแน่นอนเลยรับประกันใช่ไหมคะ
ตอนนั้นน่ะ เรื่องบริการเรื่องบรรยากาศคือในปีนั้นน่ะในโรงแรมพวกนี้ตกใจมากนะอาจารย์ว่าเฮ้ย
โอ
ทำไมโรงแรมที่โอ้โหอยู่ใน้ ในตรอกซอยเทเวศหนึ่งตกแต่งด้วยไม้ที่วางระเกะระกะที่ชนะชนะได้ยังไง
ใช่ค่ะอื
นะแต่แต่ถ้าไปดูในที่สิ่งที่นักท่องเที่ยวเขาคอมเมนต์จะรู้เลยว่าโอ้โห
ม
บรรยากาศที่มันเป็นเอกลักษณ์ service ที่มันน่ารักเป็นกันเองแล้วเขาไม่เคยเห็นที่ไหนเนี่ยทำให้โรงแรมเนี่ย
ค่ะ
ชนะโรงแรมอื่นๆจำนวนมาก
ไม่น่าเชื่อ ค่ะ
และขายแพงด้วยนะอาจารย์
ค่ะ
สามพันกว่าสองพันกว่าแล้วแล้วเขามีจุด
พลาซ่าเอเทนีสะดุ้ง
โอ้โหเอเวนเตลพวกนี้หนาวหนาวกันหมด
หนาวไปเลย
ครับแล้วเขามีจุดเด่นที่
ค่ะ
ผมว่าเอ่อสะท้อนความคิดสร้างสรรค์เจ้าของมากๆสะท้อนความกล้าในการทำธุรกิจด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาใช้ฟูกแข็งๆ ซึ่งซึ่งโรงแรมเนี่ยห้ามเลยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ฝรั่งไม่ชอบ
ต้องนุ่มจ้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ค่ะ
ใช่ ฟูกแข็งไม่มีทีวีด้วยนะอาจารย์
อุ้ยเหรอ
ไม่มีไม่มีทีวี <laughs> มีมีเครื่องเล่นซีดีเล็กๆให้ฟังเพลง
เออ
นะฮะไม่มีไม่มีทีวี
ค่ะ คือเขาจะให้ไปแล้วก็สามารถที่ใช้ชีวิตอยู่กับใช่ไหมคะตัวเองให้ได้มากที่สุดประมาณนั้น
ใช่ใช่อย่างหน้าหน้าเว็บเนี่ยเข้าไปดูจะเห็นแล้วว่า we had a slow life
อ่าฮะ
นะฮะแต่เนื่องจากเขาไม่มีทีวีเนี่ยโรงแรมเขาข้างล่างเนี่ยจะจะเต็มไปด้วยกิจกรรมทดแทนไม่ว่าจะเป็น สอนเย็บปักถักร้อยนะฮะสอนทำสบู่
อืม เอา
ขี่จักรยานวาดเขียน handicraft อะไรเยอะแยะ
เข้าใจละ
นะฮะเจ้าของก็คือคุณโรสคุณโรสวริศรามหากายีนะฮะ
ค่ะ กวิศรา ค่ะ
หลายท่านคงจะรู้จักเธอก็เป็นพิธีกรเก่า
อืมใช่ค่ะ
นะวันวันนั้นเนี่ยคุณโรสก็จะมาเล่าถึงวิธีทำโรงแรมให้ฟังด้วย
ใช่ค่ะก็จะมีโอมีอีกหลายๆที่เลย
โอ้ยเยอะนะฮะ
ค่ะไม่ว่าเป็นบ้านนพวงศ์บ้านเตปาที่สักครู่เล่าให้ฟังแล้วแล้วก็สามเสนไฟว์ลอจด้วยนะคะ
สาม เซนห้าลอจของผมเองนะฮะ
ทั้งหมดก็จะเป็นในเรื่องของ workshop แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีวิทยากรที่ที่โอ้โหชื่อดังทั้งสิ้นนะคะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นลงพื้นที่ไปดูละได้ประสบการณ์แล้วก็มาฟังในเรื่องของประสบการณ์จริง
ใช่ครับ ใช่ ครับ
ของแต่ละท่านด้วยก็จะมีตั้งแต่คุณสุทธิพงศ์สุริยะใช่ไหมคะ
ครับครับ ใช่ครับ
ท่านเป็น food stylist
Food Stylist
ค่ะ
นะฮะจะมาพูดเรื่องการดีไซน์เมนูสำหรับ boutique hotel
อ๋อ
แล้วก็จะมาทำอาหารว่างให้เรากินตอนบ่ายวันอาทิตย์ด้วย
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ก็เป็นหนึ่งในผู้ผู้บรรยายวิทยากรด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับครับ